สวัสดีค่ะเพจฮานอยคิดเล่นเป็นแนวทางนะคะ สำหรับผลของวันนี้นะคะฮานอยคิดเล่นเป็นแนวทางของแอดนะคะ ตัวเด่นวิ่งรูดแปดกับศูนย์ก็ยังเดินดีอยู่นะคะแปดกับศูนย์ก็ยังเดินดีนะคะ ส่วนนอยแรกที่มันออกนะคะ นอยแรกที่ออกสองสองหกกับเก้าแปดของแอดก็ยังมานะคะ แปด แปดวิ่งรูดของแอดนะคะ ส่วน ส่วนฮานอยฮานอยที่ ปกตินะคะเก้าสามศูนย์กับสี่สามนะคะเก้าสามศูนย์กับสี่สามศูนย์แอดก็มานะคะแต่แอดจับ จับให้ไม่ตรงนะคะเดี๋ยวเรามาดูของวันพรุ่งนี้นะคะ ฮานอยวันที่ยี่สิบนะคะฮานอยวันที่ยี่สิบของแอดนะคะ จะเป็นตัวไหนนะคะนอย ยี่สิบ มกราคมนะคะ สำหรับตารางรวยของแอดในวันพรุ่งนี้นะคะ ตารางรวยนะคะ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึง ตารางรวยของแอดในวันพรุ่งนี้ก็คือนะคะ ถ้าใครไม่ชอบที่แอดจับให้นะคะหรือจะจับจุดจากตารางรวยของแอดก็จับเองได้นะคะ หนึ่งแปดเจ็ด ศูนย์เก้าหก สองสามสี่นะคะ สำหรับตัวเด่นวิ่งรูดของแอดในวันพรุ่งนี้นะคะตัวเด่นของแอดก็คือ เก้ากับหกนะคะพรุ่งนี้นะคะตัวเด่นวิ่งรูด ถ้าใครตามแอดอยู่จะทราบดีนะคะว่าตัวเด่นวิ่งรูดของแอดไม่ค่อยผิดหวังนะคะ จับคู่กับ ไปจับคู่กับของอาจารย์ท่านอื่นได้เลยนะคะตัวเด่นวิ่งรูดของแอดนะคะค่อนข้างจะแม่นนะคะ ส่วนชุดที่แอดจับให้แปดชุดนะคะมี เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดนะคะ ส่วนชุดหกนะคะ หกศูนย์หกสาม หกสี่แล้วก็หกห้านะคะ พรุ่งนี้เดี๋ยวลองเบาๆดูก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวลองสูตรนี้แต่ก็ว่าลองดูเบาๆก่อนก็ได้นะคะเก้ากับหกแอดอยู่ตรงนี้นะคะเก้ากับหกนะคะ พรุ่งนี้เบาๆก่อนนะคะลองดูว่าแต่เบียนมาตามสูตรของแอดไหมนะคะ สำหรับฮานอยพิเศษ ปกติ วี ไอ พี นะคะทั้งสามนอยเลยนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันนะคะว่าชุดที่แอดจับให้จะออกมาตรงไหมนะคะสำหรับตัวเด่นของแอดวิ่งรูดไม่ค่อยผิดหวังนะคะ ตัวเด่นของแอดนะคะมาลุ้นกันในวันพรุ่งนี้ว่า จะตรงไหมนะคะ ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเลขเด็ดๆนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดติดตามแอดให้ด้วยนะคะ จะได้แจ้งเตือน ได้แจ้งเตือนเลขเด็ดๆนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาแอดจะ